เรื่อง 20 คำพูดหลอนๆจากปากหนูๆ เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่เราไม่เห็น ใครจะคาดคิดว่าเหล่าหนูน้อยตัวเล็กๆ ที่ดูไร้เดียงสา บางทีก็อาจจะหลุดคำพูดที่แม้แต่ผู้ใหญ่ได้ยิน ก็ยังอดขนลุกขนพองไม่ได้ ว่ากันว่าช่วงอายุ 1-5 ขวบ เป็นช่วงที่มนุษย์จะยังคงมีเซนส์ในการสัมผัสถึงสิ่งต่างๆ ที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาทั่วไป กระทั่งหนูๆเหล่านั้นเติบโตขึ้น เซนส์ที่ซ่าเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไป เว้นแต่บางคนที่เซนส์แรงจริงๆ ยังคงสามารถมองเห็นวิญญาณ หรือผีได้แม้จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่างไรก็ตาม เราได้รวบรวม 20 เหตุการณ์ 20 คำพูดจากปากน้องๆ หนูๆ ที่จะทำให้คุณขนลุกจนนอนไม่หลับ กล่าวอำลา ในตอนที่น้องสาวของฉันอายุได้5 ขวบ เช้าวันหนึ่ง เธอวิ่งเข้าไปสวมกอดคุณตาจนแน่น แล้วเริ่มร้องห่มร้องไห้ ราวกับว่าไม่เจอกันมาสักปี ทั้งๆที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอด ก่อนที่เธอจะพูดออกมาว่า หนูรักคุณตานะคะ แต่ลาก่อนค่ะ หนูจะไม่ลืมเรื่องของคุณตาเลย อย่างไรล่ะ แล้วในคืนนั้นเอง คุณตาของเราก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยโรคประจำตัวที่เป็นมานาน ไม่แน่ว่าเธออาจจะสัมผัสได้ล่วงหน้าก็เป็นได้ ชายบนต้นไม้ ที่สวนของเพื่อนบ้านฉัน ห้อมล้อมไปด้วยโกศเก็บกระดูกของวัด วันหนึ่ง พ่อ ฉัน และหลานสาวของฉันก็เดินไปบริเวณนั้น จู่ๆหลานสาววัย4 ขวบของฉันก็ถามขึ้นว่า ผู้ชายคนนั้นขึ้นไปทำอะไรอยู่บนต้นไม้เหรอคะ ที่ฉันเห็นไม่มีผู้ชายที่ไหนสักคน แต่หลานสาวของฉันยืนยันว่ามี และสามารถอธิบายรูปลักษณ์ของเขาได้อีกด้วย บางทีถ้าใจกล้าพอและเดินดูตามโกศดีๆ คุณอาจจะพบรูปใครสักคนบนนั้น ตรงตามลักษณะที่เธอเล่าก็ได้ แมรี่ ผมและภรรยาได้ยินเสียงลูกสาววัย2 ขวบของเราจากจอมอนิเตอร์ที่เชื่อมอยู่กับกล้องในห้องลูก ลูกสาวตัวน้อยเพิ่งตื่นขึ้นในเช้าวันเสาร์ เราได้ยินประโยคประมาณว่า อะไรนะ โอเค ได้ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเธอเอง จากนั้นลูกสาวก็ลุกขึ้นจากเตียง แล้วเข้ามายังห้องของพวกเรา แล้วเข้ามาพูดกับภรรยาของผมว่า แมรี่บอกว่าแม่ทำได้ดีมาก และแมรี่ที่ว่าก็คือคุณยายที่สนิทกับหนูน้อยมากๆ แต่บังเอิญว่าคุณยายตายไปสักพักแล้วน่ะสิ บทลงโทษ ตอนนั้นฉันอายุ 17 ปี ซึ่งทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงน้อง6 ขวบในครอบครัวที่สนิทกัน เจ้าหนูนอนในห้องนอนไปราวกับ2 ชั่วโมงแล้ว ฉันขึ้นแอบแง้มประตูส่องในห้องนอนเพื่อเช็ค พบว่าเขาไม่ได้นอนอยู่บนเตียง แต่พอฉันเปิดประตูกว้างขึ้น ฉันพบว่าเขายืนอยู่ตรงมุมห้องแล้วหันไฟเข้ากำแพง มันเป็นภาพที่น่ากลัวมาก พอฉันถามเขาว่าทำอะไรอยู่ เขาหันกลับมาแล้วยิ้มพร้อมกับทาบนิ้วชี้ลงบนริมฝีปากของตัวเองแล้วพูดว่า อย่ามายุ่งกับพวกเรา นี่คือบทลงโทษของเจ้าหนู คอนเนอร์ สมัยที่ลูกชายฉันอายุ3 ขวบ เขาลงมาจากห้องนอนในตอนเช้า แล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรือที่ล่มในแม่น้ำเทมส์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ฉันก็จำไม่ค่อยได้ แต่ขณะที่เล่าเขาจำชื่อต่างๆ ได้อย่างละเอียด นั่นทำให้พวกเราหัวเราะกันกาก จะสามีของฉันต้องถามออกไปว่าเขารู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร เขาตอบว่าคอนเนอร์เล่าให้ผมฟัง จากนั้นเราก็search ดู detail เกี่ยวกับเหตุการณ์เรือล่มในครั้งนั้น ปรากฏว่ามันตรงกับที่ลูกชายเราเล่าเป๊ะ เมื่อเราถามน้อยๆ ก็ได้คำตอบว่าคอนเนอร์เป็นคนที่ชอบมาเล่าเรื่องให้ลูกชายเราฟังในตอนกลางคืน มันกำลังมา ขณะที่ลูกสาวคนโตของฉันมีอายุราว 2-3 ขวบ เธอจะมีเพื่อนในจินตนาการของเธออยู่สองคนคือโดโดและดีดี เธอเล่นกับพวกเขาตามปกติ มีการพูดคุยและนำเรื่องของโดโดและดีดีมาเล่าให้ฉันฟังบ้างในบางครั้ง แล้วในวันหนึ่ง ขณะที่เธอมีอายุประมาณ3 ขวบนั่นแหละ ขณะที่ฉันเดินเข้าไปในห้องของเธอ เธอก็เล่นคุยโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์ของเล่นอยู่ เธอพูดว่า ถือสายรอเดี๋ยวนะ แล้วหันมาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงแห้งเย็นว่า ปีศาจกำลังมา แม่รู้ไหม ขณะที่ลูกสาวของฉันกำลังเปิดแมกกาซีนดูภาพต่างๆ จู่ๆ เธอก็หยุดว่าในภาพหนึ่งของหนังสือ ภาพนั้นเป็นภาพของหญิงจากยุคราวประมาณ 1950 หรือว่า 1960 จากนั้นเธอก็พูดว่า แม่ดูสิ คนนี้คือแม่ก่อนที่แม่จะตายไงล่ะ ตอนนั้นลูกฉันอายุ3 ขวบเองนะ
ลูกชายของผมเมื่อตอน5 ขวบ พูดว่า พ่อพ่อ ผมจะกินพ่อแล้วนะหืมใช่ ผมจะหั่นพ่อเป็นชิ้นๆ เมื่อตอนหลานสาวของฉัน อายุได้7 ขวบ เธอถามพวกเราว่าทำไมเราต้องเก็บพวกคุณย่าคุณยายที่ตายไปแล้ว ไว้บนอ่องใต้หลังคา แล้วเธอก็หัวเราะ ฉันเคยถามลูกชายของเพื่อนว่า เขากำลังขุดอะไรอยู่ เขาตอบมาว่า ศพไง ทำไมอ่ะ คุณไม่เคยเห็นร่างคนตายเหรอ ระหว่างที่เรากำลังปิกนิกกันที่สวน ตอนนั้นเองลูกชายของฉันก็จับมือฉันไว้แน่น แน่นมากๆ และบอกฉันด้วยรอยยิ้มว่า แม่ครับ พอแม่ตาย ผมจะทำตุ๊กตาของคุณแม่ขึ้นมา เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป นั่นสินะ ตุ๊กตาจะทำจากหนังของคุณแม่ แล้วก็ตาด้วย แต่คงไม่เอาเครื่องในกำลังเดินเล่นในป่ากับลูกชายวัย7 ขวบ ระหว่างที่เดินในป่าเงียบๆนั่นเอง จู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่า ป่าแห่งนี้ กำลังเรียกหาเหยื่อสังเวย ฉันต้องเดินทางไปทำงานข้างนอกบ่อย ก็เลยวิดีโอคอลไปคุยกับลูก คืนหนึ่งในตอนที่เขาอายุได้4 ขวบ จู่ๆเขาก็ถามฉันที่กำลังพักอยู่ในโรงแรมคนเดียวว่า คนที่อยู่ในห้องกับแม่ นั่นใครเหรอ พอฉันถามว่า เขาหมายถึงใครเหรอ ลูกชายของฉันก็บอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ข้างหลังฉัน ฉันกำลังเดินในสุสานกับลูกสาว ระหว่างกลับบ้าน ลูกสาวของฉันก็ไปที่ฮวงซุยอันหนึ่งแล้วบอกว่า แม่แม่ ผู้ชายใส่แจ็คเก็ตแดงข้างๆบ้านหินนั่นใครอ่ะ ฉันหันไปดูตามนั้นแต่ก็ไม่เห็นมีใคร เขาโบกมือให้หนูด้วยล่ะ วันละเธอก็โบกมือให้อะไรสักอย่างที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็หันมาบอกฉันว่า แม่ แม่ เขากำลังเดินมาคุยกับหนูด้วย วิ่งสิครับรออะไรอยู่ ตอนที่ผมกำลังซื้อของอยู่นั้น ผมก็พบกับแม่ลูกคู่หนึ่ง เธอดึงแขนเสื้อของคุณแม่แล้วบอกว่า หนูเห็นแล้วคุณแม่ หนูเห็นแล้ว พอเห็นแบบนั้นแม่ของเธอจึงตอบกลับไปอย่างใจเย็นว่า เห็นอะไรล่ะลูก เด็กสาวพูดต่อว่า ทุกสิ่ง หนูเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ดูไม่เกี่ยวกับผมอยู่หรอกนะ จนกระทั่งเธอหันมามองผมแล้วบอกว่า ผู้ชายคนนี้จะต้องตายในสักวัน น้องที่ฉันรับเลี้ยงดูแล ชวนฉันไปเล่นที่ชั้นใต้ดิน เมื่อไปถึงเขาก็บอกว่า เมื่อพวกเขาเอายัดใส่กล่อง ไม่มีใครได้ยินเสียงของคุณ และข้างล่างนี้ ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของคุณเหมือนกัน แล้วก็กัดฉัน สิ่งที่รอทุกคนอยู่ และไม่มีใครหนีพ้น หนูน้อยบอกว่า พวกเราจะต้องตายสักวัน ฉันรู้มันเป็นส่วนหนึ่งของชิ แต่เธอจะต้องตายวันพรุ่งนี้ เคลลี่ไง จะใครละ ขณะที่ลูกสาวของผมอายุได้3 ขวบ เธอมีเพื่อนในจินตนาการที่ชื่อเคลลี่ ที่อาศัยอยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอบอกว่าเคลลี่จะนั่งบนเก้าอี้โยกยามที่เธอนอนหลับ บางครั้งก็เล่นกับเธอ รวมถึงทำอะไรหลายอย่างด้วยกัน อีก2 ปีต่อมา เมื่อผมและภรรยากำลังดูหนังเรื่องอมิตีวิลภาคที่ไรอันเรโนลด์แสดง จังหวะที่ผีสาวในหนังโผล่ภาค พร้อมดวงตาสีดำไปทั้งดวง ลูกสาวของเราก็เดินมาเห็นพอดี แทนที่เธอจะกลัว เธอกลับพูดออกมาว่า นั่นดูเหมือนกับเคลลี่ไม่มีผิดเลย เคลลี่ไหนลูก เธอจึงบอกว่า ก็เคลลี่ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเราไงคะ บ้านเรามีแม่คนเดียวนะลูก ลูกคนเล็กของฉันจู่ๆก็พูดกับฉันขึ้นว่า หนูอยากมีแม่อีกคนจังเลย แถมยังบอกกับฉันด้วยว่า แม่อีกคนเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆด้วย ก็พี่เลี้ยงไงจะใครล่ะ สมัยยังเล็กลูกพี่ลูกน้องของฉัน ถูกพบว่าลงไปอยู่อีกด้านหนึ่งของประตูบันได เธออยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ฉันจึงตะโกนถามว่า เธอลงไปได้ยังไง เธอตอบว่า พี่เลี้ยงอุ้มฉันลงมายังไงล่ะ แต่บังเอิญว่าพี่เลี้ยงของบ้านเราตายไปตั้งแต่2 สัปดาห์ที่แล้ว และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่า ลูกพี่ลูกน้องของฉัน ลงบันไดและข้ามประตูกั้นไปได้ยังไง